เรือขนส่งพริกแห้งในคลองดำเนินสะดวกถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เรือบรรทุกหอมจากสวนในคลองดำเนินสะดวกถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บ้านเรือนริมคลองดำเนินสะดวกถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บ้านเรือนริมคลองดำเนินสะดวกรอยต่อเขตบ้านบางนกแขวกอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เรือขนส่งไม้ในคลองดำเนินสะดวกจุดหมายคือกรุงเทพถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า แม่ค้าขายผักในคลองดำเนินสะดวกถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เรือชาวบ้านบริเวณประตูน้ำในคลองดำเนินสะดวกถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บ้านของชาวจีนริมคลองดำเนินสะดวกถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ชาวบ้านนั่งพักบนศาลาวัดศรีดารามถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โบสถ์วัดศรีดารามถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ชาวบ้านช่วยเรือของคณะสำรวจที่เกยตื้นบริเวณวัดศรีดารามถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เรือในประตูน้ำบางนกแขวกถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บ้านที่ทำอาชีพงานจักสานถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บ้านสวนริมคลองดำเนินสะดวก ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ชาวบ้านหาปลาในคลองดำเนินสะดวก ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บริเวณคลองเชื่อมระหว่างแม่น้ำท่าจีน จากสุพรรณบุรี กับแม่น้ำแม่กลอง ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บ้านเรือและเรือจอดริมตลิ่งในแม่น้ำแม่กลอง มุมมองจากสะพานจุฬาลงกรณ์ ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บ้านข้าราชการ ริมแม่น้ำแม่กลอง มุมมองจากสะพานจุฬาลงกรณ์ ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บ้านทรงไทย ริมแม่น้ำแม่กลอง ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า